สวัสดีครับผมไอ Kori FushiNo กับผมกับรายการไม่โกวันนี้จะมาเล่นเกมโกโก้ผมนั่นคือเกม Roblox นั่นเองนะฮะกับในมินิเกมที่ชื่อว่า Zombie Story นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับมินิเกมใหม่ครับผมซึ่งใหม่ตั้งนานครับผมใหม่เส้นใหญ่ๆเลยก็ว่าได้นะครับผมก่อนจะมาเป็นมินิเกมอันนี้คือต้องเป็นมินิเกมซอมบี้อีกอันนึงมาก่อนซึ่งซอมบี้อะไรเนี่ยเราจะไม่ได้เราเคยเล่นกับอาร์ตเนเวอร์มาก่อนนะครับผมซึ่งมันอยู่ในไลฟ์ในตอนที่เท่าไหร่จะไม่ได้แล้วแล้วก็เล่นแบบจนจบแบบเจอ ending นะครับผมก็คือจบดีนะครับผมไม่ใช่จบแบบ bad ending นะครับผมก็จะไปเริ่มเล่นกันเลยครับผมกับในภารกิจแรกเลย นะเราก็สร้าง quest เอาเองเลยคือยังไงมันก็ต้องมีคนมาเล่นอยู่แล้วล่ะนะ chapter แรกนี่เลยอันนี้เลย แล้วกดอะไรต่อวะ นี่ เล่นแบบ medium ได้ครับผมเราก็จะเล่นแบบ medium แล้วกันเนาะเพื่อความเทพไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ สายที่เราเล่นประจำก็คือ support นะครับผมปืนที่เราใช้ก็คือปืนนี่ฮะ UMP ครับผมนี่ พาไปดูปืนเลย นี่ฮะ UMP ฮะอันนี้สุ่มกล่องมาได้ครับผมสุ่มกล่องมาได้ฮะได้มาเฉยเลยนะ ได้แบบดีๆฟรีๆมาเลยนะครับผมไม่ฟรีหรอกเสียแค่ไปแค่1,000 <laughs> นะฮะ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด4คนแล้วที่เข้ามาในห้องเหลืออีก2คนจริงๆเล่นได้แค่6คนนะครับผมนะเป็นมินิเกมแบบว่าเป็นเกมซอมบี้ยิงซอมบี้แบบมีเนื้อเรื่องเข้ามาครับผมนะซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ น่าสนใจนิดๆนะคือมันโยงไปโยงมาที่เรียกว่ามันไปคนละที่เลยครับผมมันไม่ได้แบบต่อปฏิปต่อกันอะไรประมาณนี้ครับผม นะอันนี้เล่าเรื่องของ2วันที่แล้วผมก็จะเกิดเรื่องนะ แล้วก็นี่ฮะเข้าห้องแล้วผม เกมกำลังเริ่มฮะเกมกำลังเริ่ม teleporting โอเค มันก็จะไปเข้าหน้าเมนูเกมใหม่ครับผมนี่ฮะ ใครที่ตามผมไม่ได้ก็ต้องแปลกใจครับผมในตอนระหว่างเริ่มเกมคือจะไม่มีใครสามารถตามผมได้นะนอกจากตอนที่ผมกำลังรอนะครับผม รอคนมาเข้าอันนี้มันยังเข้าได้อันนี้ waiting for player ผมรอผู้เล่นมานะฮะ เน็ตน่าจะช้านะครับผมอีกคนนึงส่วนใหญ่เน็ตน่าจะช้าแหละเพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้กินสเปคอะไรมากครับผม นะ ไม่ได้กินสเปคมากอย่าง ไอ้ Black Hawk Rescue ครับผมไอ้ Black Hawk Rescue เนี่ยอันนี้กินหนักเลยกินสเปคหนักเลยฮะเพราะเรื่องของแสงกับ texture นี่มันเข้มมากนะแล้วมันใช้หนักด้วยนะครับผม ถ้าหมดเวลานี้ไปมันไม่เข้ามันก็คือน่าจะเด้งออกหรือมั้งไม่รู้อะแต่ ไม่เคยหลุดสักทีครับเพราะผมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะฮะ โอเค6วิละ มันก็จะไม่โผล่มาครับผม คือมันมีทั้งหมด5คนนะที่เข้ามานะ เราก็เล่นสาย support แล้วผมกับปืน UMP นะ UMP ยิงแรงมากฮะไม่ใช่ว่าไม่แรงนะยิงแรงมากหัว2เม็ดตายนะครับผมหัวซอมบี้นะ จริงๆยิงตัวได้ครับผมส่วนตัว2เม็ดเหมือนกันนั่นแหละนะแต่มันยิงแป๊บเดียวตายเลยอ่ะเท่าที่เล่นมา คือเล่นจบมาแล้วครั้งหนึ่ง นะโอเคตอนนี้เราเป็น hazard แล้วผมเป็น hazard เป็นอันนี้นักทดลองครับผม ว่าแต่ทำไมไฟดับเนี่ย โอเค อันนี้คือก่อนเกิดเรื่องครับผมคือแบบ วิจัยมันล่มสลายไปแล้วฮะ โอเคเปิดประตู ไปครับตะลุยในเรื่องครับผม ครับซอมบี้เต็มเลย ฟัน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 อันนี้เล่นแบบระดับ medium ฮะไม่ใช่ easy ก็คือจะได้เงินเยอะมานิดๆหน่อยๆประมาณ50 บาทนะ ตาม Hammer Storm ไป ฟัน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  โอเคไปที่ armor นะครับผม คือคลังอาวุธนั่นเองคลังเก็บอาวุธมา เก็บอาวุธ หยิบวิทยุมาก่อนนะ โอเค เราก็วอติดต่อครับผมติดต่อขอความช่วยเหลือนะโอเคติดต่อเสร็จแล้ว เตรียมอาวุธพร้อมฮะเตรียมอาวุธประจำที่สายเราเซตไว้นะ แต่พอดีผม ก่อนจะมาเล่นในเรื่องนี้เพราะว่าผมเติมไอ้นี่ซื้อเสื้ออาวุธไปเยอะเลยเหมือนกันนะครับผมZombie Story อีกอันก่อนนะผมก่อนจะเป็นอันนี้นะครับผมคือผมซื้อ night vision มาก่อนแล้วผมเราก็ซื้อปืน M4 ติดกล้องมาแล้วนะฮะ ซึ่งใครที่ดูในไลฟ์ของผมเนี่ยที่ผมเล่นมินิเกมเนี่ยน่าจะรู้ ผมซื้อมาแล้วนะฮะ ทำให้ผมมี night vision ติดมาแล้วผมแล้วก็ปืน M4 ติดกล้องนะอย่างที่บอกไป คือคนที่ไม่ได้เติมตั้งแต่ มินิเกมอันก่อนอ่ะ คือก็จะไม่มีเว้ย คือมันจะไม่มีเลยจริงๆมันก็เติมได้อะเติมซื้อในนี้ได้นะครับผมเหมือนกันโอเคมา วางระเบิด สำหรับใครที่เล่น Zombie Story อันก่อนมาแล้วครับผมก็ไม่ต้องเสียใจครับผมว่าต้องซื้อของใหม่ไม่ต้องฮะมันเชื่อมมาให้อยู่แล้วครับผมคือของมีหมดมีครบทุกอย่างฮะ night vision มาแล้ว แต่ night vision แม่งแสบตามากเลยฮะเอาจริงๆไอ้มินิเกมอันก่อนอะ มันจะมีแอนิเมชันใส่ night vision ไว้แต่อันนี้ไม่มีเลย คือมันเปิดวาร์ปงี้ได้เลยนะ โอเคซอมบี้มาแล้วต้องเคลียร์ ซอมบี้อันตะก่อนนะแม่งตีแรงมากตีเจ็บมากอะ ตีเจ็บมากนะแต่อันนี้พอมาสร้างZombie Story อันแบบเนี้ยมันก็จะโอเคมันมีระดับให้เลือกแล้ว เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเรื่อง เราโดนซอมบี้แทงเงี้ย แล้วเราจะเจ็บหนักอะไรเงี้ยไม่ละคืออันนี้มันจะเบาไปเลย ถ้าเล่นระดับ hard ก็น่าจะเจ็บหนักแหละ โอเค1 นาที ก็เฮียแล้วครับเปิดประตูแล้วไปลุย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  ตรงนี้จะยากหน่อยนะตรงนี้จะยากหน่อย ต้องระวังตัวให้ดี โอเคเปิด ไฟฮะ โอเคเปิดเครื่องไฟฟ้ากระสุนยังไม่ต้องเก็บนะ กระสุนหมอเงี้ยเก็บได้แค่ครั้งเดียวแล้วผมนะ เพราะฉะนั้นต้องรักษาชีวิตตัวเองให้ดีครับผมแล้วก็ save กระสุนให้ดีนะ ยิงเท่าที่จำเป็นได้ไม่จำเป็นต้องยิงหมดก็ได้นะครับผมถ้ายิงหมดเนี้ยก็คือหมดแน่กระสุนนะเพราะว่าคนอื่นมันสามารถดูแลตัวเองได้ครับผม คือระบบปืนนี่แบบ Phantom Force เลยนะฮะ <laughs> Phantom Force เลยไม่ต้องห่วงคือยิงปืนง่ายมาก ระวังไอตัวที่มันหลุดข้างๆด้วยนั่นนะว่าละ มาละ ยิงสาดไป หมด กูได้ assist รัวเลยจังหวะนี้ กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย ข้อเสียเกมนี้คือ reload ปืนช้ามาก นะ โอเคฝั่งนี้ให้ sniper ยิงไป เดี๋ยวเราไปคุมฝั่งนู้นได้ โอ้ assist รัวเลย ได้สักตัวนึงดิ มาไม่ต้องกลัวอะไรละคือคนเก่งแล้วเราอยู่กับคนเก่ง มาครับมาครับ แตกแตกแตกไปดิ คือเกมนี้ต้องสามัคคีกันหน่อยนะ อย่าไปโลดโผนมากเกินไปนะ คืออัตรารอดมันยากมากเกมนี้ ถ้าเรายิงเล่นระดับยากนี่คือแบบโอ้โหต้องสามัคคีจัดๆเลยอ่ะ แต่ใน Zombie Story อันก่อนนี่คือผมเล่นจนปลดล็อกปืนได้หมดแล้วอ่ะ ปลดล็อกได้หมดแล้วอ่ะจนมี100 นัดแล้วมาใช้แล้วแม่งโคตรโกงอ่ะ เล่นยังไงก็ไม่กลัวตายครับเพราะว่าปืน100 นัดนี่มันแบบมันดูแลตัวเองได้อยู่แล้วอ่ะ กระสุนมันเยอะด้วย โอเคกระสุนหมด ไอ้เหี้ย กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด มาเก็บ เนี่ยเก็บได้แค่ครั้งเดียวแล้วเราก็เก็บไม่ได้อีกเลย จริงๆเราก็มี ammo นะเพราะเราเป็นเล่นสาย support จะเป็นสายกระสุนนะ มีด่านนี้ด่านเดียวที่แม่งกระโดดไม่ได้ฮะไม่รู้เป็นอะไร สงสัยคนสร้างนี่คงลืมใส่ปุ่มกระโดดมั้ง แต่ด่านอื่นมันกระโดดได้นะ นี่คือข้อแปลกแต่ไม่แปลกนะ คนสร้างเขาน่าจะลืมใส่กระโดดอะปุ่มกระโดดอะกระโดดไม่ได้เลย 5 วิละ5 วิก็เหี้ยแล้วครับ ฟันด้วยมีด แต่ตัวแม่งคล้าย Killing Floor มากเลย ผีอะ ผีกรงเล็บด้วยนะ ไปไปไปเข้าประตูเข้าประตู11 วิ11 วิ ก็เหี้ยแล้วครับมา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 โอเครอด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  ใกล้ถึงลิฟต์แล้ว โอเคครับ คือประตูข้างนอกมันจะใหญ่มาก เคลียร์ดูไปคันนี้ เคลียร์จ้า เคลียร์ทาง ไอ้เหี้ยวิ่งผิดทางสัตว์กูเล่นมาตั้งนานแล้วแม่งลืมทางได้ไงวะ ครับเกมนี้สนุกครับสนุกเอาไว้เล่นคลายเครียดได้ ไม่ต้องคิดมากครับ โอเคโอเค มีสาย sniper ฮะเนี่ยไอ้หมวกดำเนี่ยเป็นสาย sniper ฮะปืนมันจะแรงเป็นพิเศษหน่อย โอเคฮะถอย elevator ไอ้จุดนี้มันจะยากหน่อยนะเพราะว่ามีผีวิ่งมาฮะผีไฟผีไฟ แต่งตัวแบบอย่างกับแมดแม็กอะ มาอีกเปล่ามาอีกเปล่า มาอีก ดักยิงตรงนี้เลยฮะแนะนำ แต่ระวังหลังด้วยมาได้ทุกจุด แต่ละแบบคนสร้างมันจะสร้างจุดเกิดแบบไม่เหมือนกันเลยนะไม่เหมือนกันสักที่เลยต่อให้เป็นด่านที่ด่านซ้ำแม่งมันจะสร้างจุดเกิดซอมบี้แบบใหม่นะครับผม โอเค ก็เฮียแล้วครับ เดี๋ยวค่อยบอกค่อย spoil แล้วกันว่ามันสร้างจุดเกิดไปทางไหนมั่งอะไรประมาณนี้ด่านต่อไปนะ ถ้าบอกตอนนี้มันก็ไม่ลุ้นดิ เพลงมีลิขสิทธิ์เปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าไม่ปิดเพลงไม่ได้ กระสุนหมดแล้วจ้าเติม คือการสุ่มกล่องปืนแต่ละทีนี่แบบ มันมีปืนแบบหลายระดับนะแต่ระดับที่เราได้ก็คือแบบระดับแบบดีๆเลยระดับแรมั้งน่าจะประมาณนั้นแหละ ปืนม่วงด้วยเนี่ยปืนม่วงเนี่ย ปืนยิงดีด้วยยิงแรงด้วยแถมเป็นสีทองด้วย แถมยิงแรงอีกอ่ะ ยิงแรงกว่าทอมมี่อีกอะทอมมี่มันยิงหลายนัดกว่าจะตายนะ แค่ซอมบี้ตัวเดียว แต่เรานี่ไม่ต้องห่วงเลยฮะ นะว่าละไอยานี้ระวังนะไอยานี้ระวังนะบอสมา ตายบอสแตกแป๊บเดียวปืนโคตรแรง ไอ้พวกนี้มันเก่งนะ แสดงว่าเราได้ทีมดีเนี่ย ไอ้เหี้ยลิฟเลือดจะมาวะ มาครับก็มาดีครับมาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับ มาดีครับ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  จุบรรจุบรรจุบรรจุ ก็มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับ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  โอเค เก็บให้หมด แตกแตกแตกคิว slasher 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 แต่เราจะผีเรียกไอ้ผีตัวนี้ว่า ไอ้ผีวิ่งไฟ <laughs> แม่งมีไฟอยู่ข้างหลังด้วยโคตรเท่ดูว่ามันดู Mad Max ปืน level up ก็ดีฮะ ปืน level up แล้วนะฮะตอนนี้ เลเวลปืนยิ่งสูงนี่มันจะยิ่งดีมันจะแต่งปืนได้เยอะนะ ก็เฮียแล้วครับตอนนี้แม่งกระสุนหมดฮะ15วิ15วิ15วิ Get ammo โอเค เอ้ยมันต่อได้อีกครั้งนึงนี่มันเขียนบอกไงว่าใช้ได้กี่ครั้ง ก็ดีเลยไอเราก็เข้าใจผิดมาตลอดว่าใช้ได้แค่คนละครั้ง โอเคไปคลิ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 ป เลือดเอาหน่อยเหรอ โอเคมา เฮ้ยมันกลับมาไอ้เหี้ยจะตายเนี่ยฮะ เหี้ย โอเคมีลูกโม่ด้วย แต่ละสายมันจะได้ปืนไม่เหมือนกันนะโอเคจบเนื้อเรื่องภาคแรกแล้วผม ไม่ใช่ภาคแรกภารกิจแรกนะฮะ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันภารกิจหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ